สวัสดีครับ นัดอีสานบ้านโนนชาดครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวอยู่นานี่นะพี่น้องครับ เกี่ยวมือคือสิบ่ไหวพี่น้อง ทรงหนาอยู่ครับข้าว ปรึกษากันกับผู้เฒ่าแล้วว่า โอ้ บ่ไหวดอกครับ ลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะครับ รถเกี่ยวข้าวนำอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง เป็นรถตรงครับ รถตรง 60 แรงพี่น้อง สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอยู่ข้างล่างพุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นครับ เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งป่าข้าวไปนำครับ บรรยากาศตอนแลงๆแล้วล่ะพี่น้อง จักสิแล้วบ่แล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ พอดีเพิ่นมาตอนค่ำๆครับ รถเกี่ยวก็ได้ พุ้นล่ะพี่น้องนา พุ้นล่ะครับ ขึ้นไปทางนั้นก็เป็นสาพี่น้อง ปล่อยปลาอยู่พี่น้อง บ่ทันตัวใหญ่ดอกครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอก คลิปหน้า เอาไว้คลิปหน้าปลาก็ได้พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวก่อน แล้วก็ถ้าลุ้นนำกันว่าสิได้น้อยได้หลายพี่น้อง ข้าวสิได้พอร้อยปุ๋ยบ่ครับ พุ้นล่ะพี่น้อง รถเกี่ยวอยู่ไกลๆพุ้นล่ะครับ ถ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ข้าวก็ทรงเม็ดงามอยู่เด้พี่น้องครับ ขนาดตายแล้งพี่น้อง ผมไถถิ่มเคิ่งหนึ่งนะครับ ว่าสิบ่ขึ้นมาอีกก็สิได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ พุ้นครับ รถเกี่ยวเพิ่นก็นำอยู่พุ้นล่ะครับ มื้อนี้ก็บ่มีทีมงานมาแบกถุงข้าวซอยพี่น้อง ไปไสเบิดบุครับ ทีมงานก็ได้ พุ้นล่ะครับ นานี่ก็ 1,000 พี่น้อง นี่เป็นไฮ่ยาวครับ ยาวอาลาดลงไปพุ้น พุ้นล่ะพี่น้อง สุดแก่โคกพุ้นล่ะครับ นี่ก็เป็นไฮ่หนึ่งพี่น้อง ไฮ่นี่สิประมาณบ่ฮอดไร่ดอกติผมว่าพี่น้องครับ ขึ้นไปเทิงๆก็เกี่ยวมือกับผู้เฒ่าอยู่สามมื้อครับพี่น้อง ข้าวบ่งามครับ เทิงๆ เกี่ยวมือครับพี่น้อง แล้วๆก็สามสี่ไฮ่พี่น้อง ประมาณ 5 ไร่นี่แหละพี่น้อง เกี่ยวมือก็ได้ ข้าวบ่งามปานใดครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง เฮาก็ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นาผมติดโคกเด้พี่น้อง โคกใหญ่ครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ถ้าน้ำบ่เค็มนะพี่น้อง ผมเฮ็ดสวนเกษตรแล้วครับ พอดีบ่อนั่นผมไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว บ่อปลาครับ เขาเจ้าเจาะแล้วเค็มพี่น้องครับ น้ำ แล้วบัดทางนี้ก็บ่อหนึ่งพี่น้องครับ นี่บ่อหนึ่งเขาเจ้าเจาะก็เค็มคือกันพี่น้อง ผมก็เลยตัดสินใจว่าบ่เจาะดีกว่า ถ้าเจาะแล้วเค็มบ่ คือสิบ่มีประโยชน์หยังดอกพี่น้อง ลงทุน 4-5 หมื่นครับ แต่ว่าอยู่สวนอยู่บ้านนี่เป็นน้ำจืดพี่น้อง แต่ที่บ่หลายครับพี่น้องครับ ที่งานกว่าๆครับ แต่ว่าผมอาจสิดาวน์เพิ่มพี่น้อง อาจสิซื้อเพิ่มครับ กะพี่น้องฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง อีสานบ้านโนนชาดครับ ยูทูบน้องใหม่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยครับ ฝากนะครับ ฝากดัน ฝากยู้ ฝากเชียร์นะครับ พี่น้องครับ ไปพี่น้องเฮาไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 5 โมงแลงครับพี่น้อง แดดพอแอมแซมนี่แหละครับ พอดีรถเกี่ยวเพิ่นก็กำลังนำอยู่ครับ ส่งฟ้าวอยู่ คนขับก็เลย ก็ดีเด้พี่น้อง คันน้อยๆส่ำนี้ก็ได้ครับ รับจ้างก็ได้ เฮ็ดของเจ้าของก็ได้ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ 60 แรงตรงครับพี่น้อง ผมก็อยากได้อยู่ครับ ในความฝันนะ ฝันตอนเป็นเด็กน้อย โอ้ย อยากมีรถเกี่ยวเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเงินบ่มีครับพี่น้องครับ ก็เลยแบบว่า <laughs> จั่งซี้ไปก่อนพี่น้อง จ้างเขาเจ้าไปก่อนครับ เกิดว่ามีเงินมีทองก็สิได้ไปซื้อรถเกี่ยวมือสองมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเก็บเกี่ยว ตอนรถฮ้างรถเพหรือรถติดล่ะพี่น้องครับ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ส่งหลายอยู่ดอกพี่น้อง ผมคาดว่าสิได้พอร้อยอยู่ดอกพี่น้องครับ ข้าวก็ได้ เป็นนาโคกครับ ตอนแรกตายแล้งเนี่ยพี่น้องนี่ ผมมาสามครับนี่ มาสามกับเซียนควน ช่วงท้ายคลิปไปต่อแมงดาพี่น้องนี่ ข้าวบ่มีเด้ครับ ผมก็มาสามกับเซียนควนพี่น้อง กับผู้เฒ่าครับ นี่เพิ่นก็เกี่ยวไปได้หลายเติบแล้วพี่น้องครับ นี่ไฮ่นี่น่าสิได้พอ 10 ปุ๋ยบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งครับ นี่ใกล้แล้วแล้วครับนี่ เพิ่นกำลังวนเอาแก่ต้นบกอยู่ครับพี่น้องครับ ทีมงานรถเกี่ยวก็มาหลายคนอยู่ครับ แต่ว่าทีมงานขนคือสิแม่นผมคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้จวดอีหลีพี่น้อง60ก็ถือว่าสุดยอดเด้ครับ ถือว่าโอเคครับไว้ทันใจพี่น้องเป็นว่าซื้อมาไว้แต่ใส่อยู่เด้สำหรับครัวเรือนครับพี่น้องรับจ้างก็ได้ดอก ผมว่า ครับ เพิ่นนี่ก็สิขึ้นมาหน้านี่ ไฮ่นี่ก็สิแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ ขึ้นมาหน้านี่ครับ ถ้าเบิ่งว่าไฮ่เดียวนี่พี่น้องประมาณไร่หนึ่งครับ สิได้พอ10ปุ๋ยบ่ข้าวนาโคกพี่น้องแล้วแล้งพร้อมครับ เทิงๆผมไถถิ่มครับพี่น้องเราก็เกิดใหม่ครับ ไปแล้วครับเพิ่นกำลังมาพี่น้องครับ เกี่ยวดีพี่น้องครับ สุดยอดเลยพี่น้องมือเกี่ยวครับ ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งว่าเทิงๆเพิ่นเลี้ยงไว้ไฮ่เดียวครับ ว่าสิได้จักสอบพี่น้อง เฮาตามไปดูกันครับพี่น้องครับ กำลังถอยเทียบครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องครับ เป็นไดไฮ่นี่ได้จักสอบอ้าย เป็นไดเกี่ยวง่ายบ่ ง่ายอยู่แม่นบ่ โอ้พี่น้องเปลี่ยนมือแล้วครับ เฮ้ยขาแรงพี่น้อง ปัดใบไว้แล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนับเบิ่งว่าได้จักสอบครับ ไฮ่เดียวได้พี่น้อง นี่นะพี่น้องไฮ่ต้นบกนี่ครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้พี่น้อง ถือว่าได้หลายอยู่ครับ เขาใต้แรงพี่น้อง ได้15สอบ16สอบมันมาวัยรุ่น โอ้วัยรุ่นเขินกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องเขินรับรองว่าได้มื้อแลงได้เห็นเจ้าของแท้ ได้16สอบครับพี่น้องครับ ถือว่าสุดยอดพี่น้อง สำหรับข้าวใต้แล้งครับ แล้วเพิ่นก็สิลงไฮ่ต่อมานี่พี่น้องทางหลังผมนี่ครับ พอดี ผมก็ไปซื้อข้าวอีเตี้ยพี่น้องอีเตี้ยเล้าแตก มาจาก เจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นนี่แหละพี่น้อง สอบหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่ง ข้าวอีเตี้ยเล้าแตกพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ยขาแรงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวครับเบิ่งตอนเพิ่นลงยังไงครับ คักอีหลีพี่น้อง ไอ้เราพี่น้องเอ้ย ขาแรงอีหลีครับ จวดขนาดครับพี่น้องครับ เจียวดีเด้พี่น้อง60แรงครับ แบบตรงถุงพี่น้องผมถือว่าสุดยอดเลย ไฮ่นี่น่าสิได้ประมาณ10ถุงเด้พี่น้อง นี่ครับเฟี้ยงออกเป็นปุยเป็นปุยเป็นปุยเลยครับ นี่ครับตอนเพิ่นเข้าแก่เพิ่นเข้า มืออาชีพพี่น้องรถคันนี้ซื้อมา8 ปีแล้วพี่น้อง ถือว่าคุ้มทุนมหาศาลครับ คุ้มทุนมหาศาลเลยพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปพี่น้องผมสิพาพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งข้าวอีเตี้ยเล้าแตกพี่น้องครับ เทิงๆหมดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับก็ย่างมาฮอดแล้วพี่น้องข้าวอีเตี้ยเล้าแตกพี่น้องเตี้ยอีหลีเด้ครับ เบิ่งทรงแล้วเกี่ยวบ่ไหวพี่น้อง ช่วงนี้เป็นโรคพร้อมครับ เตี้ยๆหนึ่งเด้พี่น้อง นี่ครับ เม็ดก็เป็นฝอยๆพี่น้องบ่พอน้ำครับบ่พอปุ๋ย เป็นข้าวขาโคกพี่น้องครับ แต่ก็ถือว่า เจ้าของข้าวเพิ่นบอกว่าบ่ขาด10ปุ๋ยนะพี่น้องผมว่าป๊าด ผมกาย20ปุ๋ยได้พี่น้องไฮ่นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน เพิ่นเกี่ยวไฮ่นี่ข้าวอีเตี้ยนี่ว่าสิได้จักปุ๋ยพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันครับ นี่ครับมีข้าวแซมพร้อมพี่น้อง เพราะว่าผมไถใส่กันเลยครับ ที่พี่น้องเห็นคลิปในไตเติ้ลบ่ที่ผมใส่เสื้อแดงๆไถรถไถนาล่ะพี่น้องนี่ล่ะ ไฮ่นี่ล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรถเกี่ยวแล้วก็ท่าเบิ่งตอนขนขึ้นพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ กลับมาแล้วพี่น้อง สงสัยผมสิได้ไปเอาข้าวใส่รถอีแต๊กล่ะพี่น้อง ถอยออกไปตากพี่น้องครับ โอ้ ก็ถือว่าฝีมืออยู่ครับ คนขับพี่น้อง รถคันน้อยๆ จวดอีหลีพี่น้องครับ โอ้ มีโอกาสก็อยากได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้เกี่ยวข้าวของเจ้าของครับ นี่แหละ แบบนี้สุดยอดอีหลีเลยครับพี่น้องครับ เฮ็ดแบบพอเพียงพี่น้อง แต่เพิ่นก็ว่าฮ้างคือกันล่ะครับ ซ่อมเบิด 3-4 หมื่นคือกันล่ะครับ จวดอีหลีพี่น้องเอ้ย ขาจวดขนาดครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมก็สิไปเอารถอีแต๊กมาพี่น้อง มาขนขึ้นครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มื้อคืนนี้ก็เกี่ยวแล้ว 4 ทุ่มครับพี่น้อง พู้นนะครับ โอ้ ขนขึ้นมามื้อคืนนี้พี่น้อง นี่แหละครับ ข้าวหมู่ขนขึ้นมาแล้วครับ ได้ประมาณ 100 กว่านี่ล่ะพี่น้องครับ จักสิร้อยกว่าเท่าใด ผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งถุงข้าวครับ ผู้เฒ่ากำลังเฮ็ดแนวเคลียร์ข้าวอยู่ครับ ไปพี่น้อง เฮาเลาะไปเรื่อยๆ ครับ นี่หมู่หนึ่งพี่น้องครับ
ครับ อยู่หั่นละ หม่องหลังหมดเจ้า เอาเทกะเทกถึงตัวนั้นสิเป็นหยัง มันสิแข็งเลย มันแข็งโลด
อยู่เทิงรถก็มีครับ นี่ก็อยู่ประมาณ 10 ถุงพี่น้อง พุ้นพี่น้องหมู่หนึ่งครับ อยู่รถอีแต๊กก็มี อยู่เทิงคูสาก็มี อยู่พุ้นก็มีพี่น้อง หลายจุ่มหลายฝ่ายครับ ยายตากไปแล้ว นี่สาพี่น้องสาปล่อยปลาครับ บ่ทันตัวใหญ่ปานใดพี่น้อง เดี๋ยวสิมาหว่านให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปเลาะข้าวก่อนครับหมู่เกี่ยวมาได้เมื่อคืนนี้เป็นเอารถตรงถุงพี่น้องครับ นี่เป็นข้าวอีเตี้ยครับพี่น้องไร่เดียวได้21สอบพี่น้องไร่เดียวข้าวอีเตี้ยพี่น้อง มาตรฐานนี่ดีครับ
มาแม่นแต่กันโลด
แล้วก็ อยู่นั่นหาปุ๋ยพี่น้อง แล้วก็อยู่นั่นประมาณ50พี่น้อง น้องเขยกับน้องสาวกำลังยายอยู่ครับ เบิ่งข้าวนาโคกพี่น้องเม็ดสิงามบ่ครับ เกี่ยวออกมาแล้วเม็ดสิงามบ่ คือจั่งขาธงเพิ่นบ่พี่น้องครับ
อันมันเป็นข้าวปากดีเขาจึงเกี่ยวข้าวเจ้ามาเขาเอาออกกันละครึ่ง
นี่ครับ
บัดนี้มันบ่จักแยกออกเนาะพวกเก็บมา บ่รู้มันบ่เพียกก็บ่เพียกกัน
ก็ถือว่าได้หลายอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าข้าวตายแล้งครับ
จับแบบนี้ไหมลูก จับแบบนี้ก็ปาดจุดลงกลางนี่สิเนี่ย เออ อย่าไปจะขาจะฟ้องจับเป็นถุงเข่าน้ำเนี้ยกูบา บ่ละบ่ทัน บาเป็นถุง
ครับพี่น้องครับ ได้หลายปานใดแม่ร้อยกว่าบ่
ร้อยกว่า ร้อยเท่า
120
คันกว่าสิบ่จักก็สิเอาเศร้าโลด
เอา120เนาะ ประมาณจักไร่
17 ไร่หมูเกี่ยวทั้งเกี่ยวมื้อนจะเกี่ยวนี่ก็สิประมาณ14ไร่
14 14บ่ 14เนาะหมู่เกี่ยวเนาะแต่ว่าหมู่เกี่ยวมือนี่บ่นับพี่น้องถ้าเบิ่ง สิได้ตีรึสิได้หยังอาจสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ สิตีรึอาจสิเป็นแบบ สีเอาพี่น้อง นี่นะครับผู้เฒ่ากำลังยายอยู่ครับ
หลงหลง
<laughs> แน่นอนอีหลีพี่น้องเบิ่งเม็ดข้าวครับ ก็เม็ดงามอยู่เดะล่ะ พี่น้อง
เข้าปากดีเนี่ยมันได้ถือแล้วมันสิแข็ง ปกติเขาเฮาบ่แข็ง
บ่แก่ปานใดครับ แต่ว่าก็เต็มเม็ดดีอยู่พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องหมู่เกี่ยวพี่น้องครับ ย่างลงไปทางล่างพู้นพี่น้อง ไปเบิ่งหมู่เกี่ยวแล้วนี่ครับแถวนี้พี่น้อง
น้ำบ่หลาย
ประมาณ5ไร่พี่น้องครับ พู้นล่ะพี่น้อง5ไร่6ไร่ได้อยู่ครับ ไปพู้นล่ะพี่น้อง ลงไปเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับหมู่นี้กู้แล้วแล้วครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ คาดว่าน่าสิได้ประมาณ30ครับพี่น้อง30ปุ๋ยบ่อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าสิตีรึสิสีเอาหั้นล่ะครับ แถวนี้ประมาณ5-6ไร่พี่น้อง5ไร่ ก็บ่ได้ทันได้วัดโฉนดครับ พอดี บ่ทันได้วัดโฉนดก็เลยบ่รู้พี่น้อง ประมาณ5ไร่ล่ะตีไปอย่างน้อยพี่น้องครับ ยาวไปสุดโคกพู้นน่ะพี่น้อง ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งครับผู้เฒ่ามัดแล้วครับนี่ ผมว่าสิมามัดเพิ่นมัดแล้วแต่ว่าก็แล้วไร่หนึ่งเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง รถเกี่ยวก็เอาเงินไปกินกล่อมเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปีนี้บ่มีหนูบ่มีหยังดอกครับปีนี้หนูก็ บ่หลายพี่น้องว่าสิ เฮ็ดคลิป ห่างหนูดักหนูให้พี่น้องเบิ่งครับ คือสิบ่คือล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขึ้นไปเบิ่งผู้เฒ่าตากครับ ครับพี่น้องครับผู้เฒ่าก็ย้ายได้หลายเติบแล้วครับ เกี่ยวมือไปเกี่ยวมือมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่เข้าท่าครับบ่เป็นตาแล้วง่ายเจ็บชิงพร้อม เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้ว ก็เลยเอารถเกี่ยวเลยครับเขาเจ้ามาใกล้ๆ อาชีพนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ
ครับโยนลงสาง
สวัสดีครับ
เป็นหยัง